สวัสดีครับ สุชาติ สวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับคู่มือที่ผมได้สเก็ตออกมาแล้วนะครับครับ จี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ห้าดาว ห้า ดอกจัน นะครับ คู่มือการจัดการใบอ่อน ครับ แตกใบ ช่วงลูกเท่าไข่ไก่นะครับ หรือเท่า ไข่ห่านนะครับ ด้วย นะครับ ตัวอย่างการพ่นใบอ่อนและ ลูก นะครับ ใบดาบ นะครั้งที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเห็นรูปใบไหมครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ที่มีใบที่หกด้วยนะครับ เป็นใบปากนกแต่ผมไม่ได้เขียน นะครับ ในวันที่เราพ่นใบนะครับพ่นใบผมเขียนขีดลูกศรมาเป็นหนึ่งนะครับ วันที่สิบสี่ เมษายนหกเจ็ดนะครับ พ่นอะไรมั่งก็พ่นศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ หนึ่งกิโลต่อสองร้อยลิตรนะครับ พ่นตอนเย็นนะครับ ขีดลงมา ก็จะมีสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ก็ไปดูเอานะครับ ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อันนี้ ระบุ ชัดเจนเลยว่ามีสารควบคุมพืชด้วยก็ไปดู นะครับ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเส้นที่ขีดครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สองเนี่ย อันนี้เป็นวันต่อไป แล้วลูกนะครับ ผมตอนแรกผม ผมเขียนเป็น พ่นเย็นพ่นเช้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านจะเหนื่อยมาก ผมก็เลยเว้นไปอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวันสิบสี่กับสิบหก วันที่นะวันที่สิบหกนะครับ ครั้งที่สองนะครับ พ่นลูก พ่นลูกก็คือวันที่สิบ สิบหกนะครับ เมษา ก็มีตระกูลแคลเซียม เซียมโบรอน นะครับ น้ำตาลทางด่วนอะมิโนนะครับ นี่ฮะให้พ่นอย่างนี้พ่นทางลูกนะครับ แล้วก็มานะครับ สามถึงสี่ถึงห้าวันนะครับหมายมานี้ ใบชุดที่ใบสองก็จะคลี่นะครับ เนี่ยครั้งที่สอง เนี่ยคันก็จะพ่นใบอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดเมษา พ่นศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับพ่นเย็นนะครับ บวกแมกนีเซียม บวกแคลเซียมนะครับ บวกน้ำตาลทางด่วน แล้วก็ มี สารควบคุมพืชด้วยนะครับ ก็ใส่ ห้าสิบซีซีพอนะครับอย่าใส่เยอะ นะครับ ใส่แค่ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมผมผมจะเขียนประมาณนี้ มันจะกระดิกไปหน่อยนึงนะครับใบที่หนึ่ง ขีดมาใบที่สองขีดไปใบที่สามขีดไปใบที่สี่ ขีดไปใบที่ห้านะครับมันจะมีวันสี่ห้า สามสี่ห้าสามสี่ห้าอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วแต่น้ำนะครับของวงน้ำ อ่าเดี๋ยววันต่อไปก็คือพ่นลูกนะครับ พ่นลูกก็ แคลเซียมโบรอนน้ำตาลทางด่วน ปุ๋ยน้ำนะครับเจ็ดเจ็ดเสมอหรือเก้าเสมอก็ได้ และบวกอะมิโนนะครับก็พ่นพ่นก็ พ่นประมาณนี้นะครับ แล้วท่านก็สังเกตเดินดูใบอีกทีว่า เขาหยิกแค่ไหนแล้วมีแตก แตกเยอะอีกไหมเพิ่มเติมอีกไหมก็ ก็เช็คดูอีกทีหนึ่งเนาะ ครับ ก็วันนี้อาจจะมีเสียงแทรก แต่ว่าผมก็พยายามทำทำคู่มือชุดนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับก็ก็ ก็ส่งให้แล้วนะครับคู่มือนะครับก็ ท่านท่านใดที่เอาไปใช้ก็ไปสเก็ตเอาใหม่ก็ได้เนาะสเก็ตขึ้นมาใหม่เองนะครับก็ประมาณนี้ นะก็ ไอเรื่องของที่ผมจะทำให้ คู่มือแต่ละช่วงแต่ละวัยของดอกของ ของหางแย้อะไรเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับผมจะเขียนรูปแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ให้ นะครับเอาแบบนี้เลยเนาะ ผม นี่ฮะประมาณนี้เนาะ ครับเนี่ยผมจะแพลนช้าๆเห็นไหมเห็นไหม มันสั่นหน่อยนะเพราะว่าผมถือ อ่านะครับก็เป็นผมเอาคู่มือมาฝากแล้วนะ นี่แบบนี้นะครับเขียนเลย เขียนแบบนี้นะครับใบก็ไปเขียนที่ใบของท่านก็ได้แล้วท่านฉีดอะไรถ้าท่านอยู่ก็ขีดอะไรก็ ก็เขียนอย่างนั้นเลยนะครับก็ตรงนี้ จี พี ก็คือพูนเพชร จิรนันท์ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ก็คือ พูนเพชรจิรนันท์ศูนย์หนึ่งครับเจ้าของสวนนะครับก็จะเป็นรหัสประจำเอกสารชุดนี้นะครับเป็นคู่มือ ก็จะเป็นไล่จาก จี พี ศูนย์หนึ่ง จี พี ศูนย์สอง ก็จะเป็น เป็นลูกก็ฉีดอะไรมั่งก็จะ แยกย่อยลงไปอันนี้คือใบอ่อนนะครับนี่ หัวเอกสารนะครับอ่าสุชาติสวนพูนเพชรก็ขอฝากเอกสารชุดนี้หน่อยนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม และรับชมสุชาติสวนพูนเพชรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ